ฮัลโหล langsam เดินช้าๆลูก หนาวไหม หนาวไหม
Yeah.
หนาว
Nine.
หนาวไหมลูก ไม่หนาวเหรอ
No.
หนาว <laughs> หนาวไหม หนาวมากๆ หนาวมากๆเลย
Banana.
โอ้ยเต็มเลยนะชะนีเนี่ยใช่ไหมชะนีมันเต็มเลยลูก วันนี้มันชะนีมันมาเต็มเลย มันตกเต็มเลยนะหิมะนะอู้สนุกจังเลยสนุกไหม ชอบปะหนูชอบหิมะไหม ชอบโอ้หนาว หนาวมากๆหนาวมากๆเลยยูฮูเร็วยูฮูกันยูฮูยูฮูไปเดินไปสัญญาหนูเดินไป เดินไป เดินไปเดี๋ยวมาม่าถ่ายหนูเดินไปเรื่อยๆเดินไป เดินนำมามายูฮูเดินไปสิลูกไม่ต้องมาเดินตามมามาเดินไปเลย เดินไปเลย เดี๋ยวมาม่าถ่ายหนูเดินไปลูกเดินไป เดิน เดินไปเลยหนาวจริงๆเลย เดินดีๆนะลูกระวังลื่น